สวัสดีครับนะครับ เจอกันนะครับผมอีกนะครับเช่นเคย นะครับวันนี้นะครับ15 สิงหาคม พศ 2566 นะครับเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับวันนี้นะครับเรามีสินค้ามือสอง นะครับนำมาให้กับพี่น้องเราได้รับชมกันนะครับก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับฝากพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตาม นะครับทุกๆช่องทางที่เราได้ทำการอัปเดตสินค้านะครับลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจนะครับร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็ YouTube ลูกอีสาน พันข้าวเหนียวเด้อนะครับผมฝากพี่น้องสมาชิกนะครับกดติดตามด้วยละกันเนาะนะครับสินค้า อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือ2ราคาถูกนะครับมาวันนี้นะครับเรามีคอร์สนะครับ คอร์สแยกเสียง นะครับตัวนี้เป็นคอร์ส3ทาง นะครับเป็นคอร์ส3ทาง นะครับ จะเป็นคอร์สจากแบรนด์ของ DBX นะครับตัวนี้เป็นน้องหมวยนะครับแต่ก็ เรื่องคุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยเป็นคอร์ส3ทางซึ่งสามารถเล่น2ทางได้นะครับ ซึ่งสามารถเล่น2ทางได้นะครับตัวนี้ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับใช้ได้เลยนะครับสภาพประมาณ 80-90% เนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคา750 บาทนะครับเอา750 บาทแล้วกัน นะครับราคาให้กับพี่น้องเราแบ่งปันกันใช้นะครับ750 บาทรวมส่งให้ไปเลยนะครับ750 บาทรวมส่งให้ไปเลยนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 063-056-4876 เด้อนะครับ 063-056-4876 นะครับ แล้วก็นะครับจะมีในส่วนของ นะครับสายไฟ นะครับตัวนี้จะมีหนูกัดนิดนึงนะพี่น้องนะครับนี่นะครับหนูกัดเฉพาะไอ้ตรงที่เราลอกออกนะครับเนี่ยเราลอกออกเนี่ยนะครับตัวนี้ก็10 เมตรขึ้นอยู่แล้วนะครับผมประมาณ10 13 14 เมตรได้แหละนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่มีหัวสเปคคอนแถมไปนะครับตัวนี้เป็นสาย2 4คูณ 1.5 นะครับเป็นสายคูณ4คูณ 1.5 นะครับ ใครที่อยากจะได้นะครับตัวนี้นะครับเอาไป300 บาทนะครับ300 บาทรวมส่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับสายไฟนะครับ4คูณ 1.5 นะครับ300 บาท นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ 063-056-4876 นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับร่ำรวยนะครับตลอดปีตลอดไปเด้อนะครับผมสวัสดีครับ